กับหนึ่ง กับสอง กับสาม บัดนี้ วันที่สาม เป็นวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางคูณทิพย์ ภู่เจริญ รหัสสองเจ็ดหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรปรินิพพุโต คุเนหิทระมาโนทานิ ปารมิหิจะทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจรามิโสต หินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวา เลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเกกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเน ทีเปลัทเทจะคาเมตะลุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมะหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละถะระวิสะเนวิสะเม ยะขะ คันธัมพนาคา ตินทันตา สันติเก ยังมุนิวรจะวะนัง วะจะนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนวกโรอยัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคม นะปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละทิฏฐิ ละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยะวะหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัมปวัตตัง อสุมิตยมหิปิตะเทวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโสเกกะทาจิจะจิเร จะปาตุภูตัง คัมภีรยานะวิสยังอติพุทธสัทธัง วินยูหิปันทิตะทะเนหิ วิชัญญรู รูปัง โลกัมหิเกหิจิ กะทันจุปะละพะนิยัง เกสันจิสุทธุ รอฐาน วิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปัสสาทฐานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตะตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะสะ หุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังขมณียเมวะตัตมาหิตัง ติระตะนังสรนังคะตัมหะ รติรตินทิวัง ขณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตา ตถานุปาลิจริยาสทารตาจะปุณเนนะตถะสุกะเตนะสุขีภเวตุมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมปิปะนานะภูโต โลกุตตะ โลกุตลาภิสมะโยนิยะโตสุโพธคังโพชชัง ตัสโสปนิสสะยะจะยายะอายัมปิโหนตุ วัตถุตะเยปริจิตโต สุปสาทกาโร แปด นะมะการะสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปาสาวิ นิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสนาทัจจะวินาย กันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ ธัมโม ทะโชโยวิยะตัสสะสันตุ สัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทรัสสะธารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธัง พุทธานุพุทธังสมะสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโม นะโมการอัฏฐ อัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัต ทัสสะระตะนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นะโมกลัม ปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหติเตชะวา